ฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
พี่ว่าไอการที่จะมีเต็นท์แล้วนอนสวยๆ นอนแล้วได้บรรยากาศ ก็ต้องมี location ที่แบบว่า background ที่เป็นชิ้นเป็นอัน
คือ
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
เฮ้ยเรามีนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอา
ฝักยาวโอ้โหฝักยาว
เดี๋ยวเราจะขนพวกสวะนี่ออก
สิ่งเหล่านี้ออกหมดเลย
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็กางเต็นท์
ขยะเฉยๆสวะหรอกขยะ
ขยะ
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 ไป
หยิบจะคลองข้าม แล้วหยิบไปกองไว้บนถนน
แล้วทิ้งไหน
เฮ้ยมึงใส่อิ๋วด้วยเนี่ย
ดูแข็งแรงมาก
นี่วิธีเก็บน้ำพวกน้ำ
อ๋อ
ใช้กิ่งไผ่
ไอเราก็โง่ตั้งนาน
ระวังสปริงเกอร์
อย่าข้าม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  ข้ามไปข้ามข้ามข้ามบ้านลอยได้
ระวังไม้ข้างบน ระวังหลังคา
ไปไม่ได้เว้ย
เอ้ยระวัง
เพิ่ม แรม
และหลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งวัน นี่ก็คืออาหารมื้อแรกครับคุณผู้ชม ดูจากอาหารมื้อนี้แล้วเหมือนว่าคุณป้าแกจะเกรงๆครับทำอาหารพื้นๆให้ทานกลัวว่าจะทานกันไม่ได้
พี่ปลูกกระบองเพชรยังเน่าเลย
แหมกินกันสักเกลี้ยงชามเลยครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวกันแน่
โบ ไปเอาผัดกะเพรามาจานเนี่ย
อีกจานครับผัดกระเพรา
ผัดกะเพราอีกจานหนึ่ง ยังอยู่เปล่า
แหมห่วงยิ่งกว่าลูกสิครับ กลัวจะไม่อิ่ม รีบไปเอามาเองซะเลย
คนกินข้าวผัดกะเพราคลุกน้ำตาลอ่ะ
เป็นประเด็นกันไป
แต่มันอร่อยนั่นน่ะกินอ่ะ
ใช่ไหม
แกงเลียงเนี่ย ใครชอบฟักทองเยอะๆมาแล้ว
อะไรอย่างนั้น
แล้วป้าจะจำได้ไหมว่าชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
เราทำป้ายชื่อกันเองก่อน
จำได้คนเดียวเนี่ย
คนไหน
คนนี้จำง่าย
จำได้คนเดียวครับจานนี้
เดี๋ยวกะเพราเหนื่อย
เป็นธรรมดาครับทานกันอิ่มแล้ว ก็ต้องคุยอะไรที่มันสบายๆแบบนี้นะครับ
ตายไปสอง
พี่ชายตุ้ยตุ้ยอายุเท่าไหร่ละ
27ครับ
เกิดปีกุลเหรอ
ครับ
โอ้รุ่นแล้วเขาเรียกลูกชายป่า
รุ่นลูกชายป้า
พี่ชายป่ายังไม่ได้แต่งเลย
แหมดูเหมือนจะโปรโมทลูกชายตัวเองซะด้วยครับคุณป้า
นี่ไงป้าเดือกเอาดิ3 คนเนี่ย
เอาวะ
ไม่เอาครับคุณผู้ชมโอ้โหพูดได้ไงครับเนี่ย3 คนนี่สวยระดับชาติเลยนะครับโดยเฉพาะน้องซานิเนี่ย
กลายเป็นคนท้องถิ่นเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ทำไมป้าพูดไม่ใหญ่ดีเลยวะ
เดี๋ยวรอบ
ทำสวนไม่เป็น
อ๋อที่แท้ไม่เอานี่ก็เพราะว่าทำสวนไม่เป็นครับคุณผู้ชม
มาเริ่มต้นด้วยทุเรียน ลงกลางข้าวแล้วตบท้ายด้วยทุเรียน
ไม่อ้วกให้มันรู้ไป
เบาๆเบา
เปิดด้วยผลไม้แล้วก็ตามด้วยข้าวอิ่มแล้วก็ต้องปิดด้วยผลไม้ครับเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงสวน คุณผู้ชมครับผมจะบอกให้ก็ได้ว่าคุณตุ้ยนี่ก็เป็นคนที่เกลียดทุเรียนเอามากๆครับ แต่เพื่อคุณผู้ชมครับคุณตุ้ยก็เลยจะลองดูสักครั้ง
ลองดูสักอันหนึ่ง
เดียวกันนิดเดียว
โอ้ยเนี่ยกินหมดหน้าแล้วค่ะ
ทุเรียน
เชียร์หน่อยดิเพื่อนๆเชียร์
เฮ้ยแล้ว เอาโอ้โห
สดิวไหม
แหมดูจากหน้าตาท่าทางนี่เหมือนว่าจะอร่อยมากครับ
คุณมาถึงสวนมาชื่นเนี่ยคุณไหนลองกินให้แบบ ทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกดิครับ
ใช่ใช่ใช่ครับลองกินแบบอร่อยที่สุดในโลกให้ดูหน่อยสิครับคุณตุ้ย
กัดไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้โหเนี่ยแหละครับอร่อยสุดๆของคุณตุ้ยครับ
รสชาติเหมือนกิน
ยังไม่กินมันเหมือนไม่เต็มใจ
โอ้โหต้องอย่างนี้สิครับเขาถึงจะเรียกว่าอร่อยของแท้
จะยิ่งค่อยๆละเลียดกินแล้วมันยิ่งรู้รสกว่าคนอื่นที่มันกินแบบกินธรรมดา
ทำไมต้องเอาน้ำตามทันทีครับ
เช็ดด้วยเช็ดด้วย เช็ดออกด้วย
แหมอย่างว่าครับอร่อยใครอร่อยมันอยู่ที่ความชอบครับคุณผู้ชม
ไม่ไหวแล้ว
กินซะนะ
ร้อน
นี่ไม่ต้องสนใจ
ดูหายใจลำบาก
ขอร้อง
นี่ครับต้องซานนี่นี่อร่อยของแท้จริง
ขอร้อง
มีอะไร
ๆโอ้โหแล้วนั่นปางนะครับนั่น
เลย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 
พาไปได้นะ
แหมมุกดีเยอะจริงๆครับน้องซานนี่
หรือว่ามันเขียวเกินไปไหมมันต้องมีอะไรแดงๆมันไหม
เอาเงาะมาวางไว้
มันจะเน่าสิ
เอาฤาษีมาห้อยไฟ
เอามาห้อยประดับแต่สมมติว่าเกิดคนเข้ามาพักเนี้ยจะได้ดูน่ารักน่ารัก
เรามีไอ้พวกแบบ welcome drink ไหม
มีป้าเขามีอะไรนะคะน้ำฝาง
น้ำฝาง
มาทำอะไร
แหมดูจากสีหน้าป้านี่ไม่ค่อยจะเชื่อ เอเอฟ สักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยแค่กางเต็นท์นี่ก็เกือบตายแล้วครับ
เวลา
ก็เราทำเหมือนเราอยู่โรงแรมไง
ป้าเวลาไปโรงแรมหรูๆเขาจะมี welcome drink คือเอามาให้แขกที่ผู้มาพัก welcome drink เดินมากิน
ภาษาไทยภาษาไทย
รับรอง
เครื่องดื่มต้อนรับ
จ้าเราไปพูดว่าคำนี้คำนึงบ้านไม่รู้ได้ไง
Welcome drink อะไรอะไร welcome drink ป้าไม่รู้หรอก วันหลังก็บอกให้ชัดๆสิครับว่าเครื่องดื่มต้อนรับ
มีไฟมาติดได้ มีต้นไม้ดอกไม้หน้าทางเข้าพี่ว่าน่าจะมีหญ้าไหม เอาแบบแค่เป็นโซนรอบๆอะไรเงี้ยให้เขาได้บรรยากาศว่าอยู่ในสวนจริงๆซึ่งแบบสวยงาม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นทรายแล้วเป็นหย่อมๆใช่ไหม
ใช่
เอาให้มันเต็มไปเลย
เอาเป็นหญ้าแบบงามๆเนอะ
มันดูไม่สดชื่นเท่ามีหญ้านะ
งั้นเราต้อง
จัดให้รอบนี่เลยรอบเต็นท์
ต้องไปหาซื้อหญ้า
ใครจะไป
ต้องโทรหาปู่เลย
มุกนี้เล่นได้ยังไงครับคุณตุ้ยคิดได้ไงครับโทรหาปู่
ไปเลยไหมล่ะบ่ายแล้วเนี่ย
ไป รวมตัว
หลังจากที่วางแผนและตกลงกันเรียบร้อยก็แบ่งทีมทำงานครับคุณผู้ชม
พี่ครับพี่พอรู้ว่าที่ซื้อหญ้าแถวนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่ทับมา
พี่พอจะนำไปได้ไหมฮะ
อ๋อไปได้ ไปกันหมดนี่เลย
ฮะมีพี่พอจะมีรถให้ยืมไหมครับสักคัน
ก็คงต้องเป็นของผมแล้วล่ะครับ
อ๋อโอเคงั้นขอบคุณมากพี่งั้นรบกวนหน่อยครับขอบคุณครับผมครับผมครับไปครับ
อะไร อ๋อเนี่ยเหรอเรียกเขาฤาษีเหรอ
แล้วเจอกัน
กลับกรุงเทพเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่เก๋ พี่จี